สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง Mister ICU นะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปการแลกสุ่ม ชุดคลุมเสือขาวนะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมอย่างที่เคยบอกนะครับผมก็ปกติเราจะแลกกันเป็นตี้นะขี้เกียจย้ายห้องอะไรพวกนี้นะครับผมวันนี้เราจะใช้สเต็ปการแบบว่า คละห้องฮะเอออันนี้คือตัวละครอยู่แนวเก้านะ แนวเก้าตัวตัวตัวแรกเลยนะตัวตัวแรกของเราแนวเก้าครับ เดี๋ยวเรามาส่ง quest กัน อืมคุ้มจิต นะครับคุ้มจิตนะครับผมชิ้น ชิ้นที่อ่าตัวที่สองนะครับตัวที่สองของเราก็คือ อ่าอยู่ที่แนวสิบเอ็ดนะครับอ่ะ วันนี้เราใช้วิธีการคละไปมั่วทั่วนะครับผม ทิปโอสถนะครับ อ่ะ ต่อมาตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามนะครับผม นี่แนวสิบสามนะครับผม คุ้มจิตนะครับ เออ ตัวที่สี่ครับตัวนี้อยู่ที่แนวหนึ่งนะครับขี้เกียจย้ายไง เออมันจะมีตัวที่แบบขี้เกียจย้ายไงฮะ ครับผม ลายมังกรขาวครับ ไอ้แบบลายขาวใส่ครั้งไม่ ตัวที่ห้าครับผมห้าหรือเปล่าห้าแหละห้าห้า ตัวที่ห้าอยู่แนวสิบสี่นะครับผม ห้าอยู่แนวสิบสี่นะ แหวนพ้นครับ ตัวที่หกครับ ตัวที่หกอยู่แนวหกนะครับผม ตัวที่หกอยู่แนวหกเราใช้วิธีการคละนะวันนี้เราคละ เราเปลี่ยนสเต็ปไปเรื่อยนะครับผม คุ้มจิตนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับผมอยู่แนวสามนะครับ ตัวที่เจ็ดอยู่แนวสาม นะครับผม บับคุ้มจิตอีกแล้วนะครับ โอ้โห เต็มคลั่งครับเต็มคลั่ง ตัวที่แปดนะครับอยู่แนวห้าครับผมวันนี้เรามาแบบสายคละแนวจริงๆเอออย่างที่บอกสายคละแนว อือหือแหวนพ้นครับ นะฮะผม ต่อด้วยที่ที่สองนะครับผมก็ใช้วิธีเดิมนะครับคละห้องนะครับผม นะวิธีก่อนหน้านี้ที่สุ่มได้เยอะๆนะครับผมคละห้อง แต่สมัยนั้นมันอัตราการการสุ่มได้มันเยอะกว่าเนาะ คือเอาเรามาลองดูสักตั้งนะครับผมตัวที่ เก้าครับ แหวนพ้นครับ ตัวที่สิบครับแนวสิบสองนะ นะครับผม ทิปนะครับผม ตัวที่สิบเอ็ดแนวที่สิบเอ็ดนะครับ ตัวสิบเอ็ดแนวสิบเอ็ดเลยเฮ้ยเอาวะ ของจริง แหวนพ้นครับ แหวน ตัวที่สิบสอง นะครับผม แนว สิบสามอ่ะตัวที่สิบสองแนวสิบสาม แหวนพ้นครับ ตัวที่สิบสามนะครับผมแนวที่หก นะสิบสามแนวหกจัดไป ตัวที่สิบสามแนวหกครับมา แหวนพ้นครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย ตัวที่สิบสี่ครับตัวที่สิบสี่แนวห้าครับไป ตัวที่สิบสี่แนวห้าเอาวะ กด คุ้มจิตครับ ตัวที่สิบห้าแนวสี่ครับ ตัวที่สิบห้าแนวสี่นะครับ มา คุ้มจิตครับ ตัวที่สิบหกแนวสิบสี่ครับ ตัวที่สิบหกแนวสิบสี่นะครับ ทิพโอสถครับ อ้ายนะครับผม วิธีคละนี้ ไม่ได้ผลนะครับผมก็เอาเป็นว่าเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่นะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ นะครับผมไปแล้ว